สวัสดีครับ คลิปแชร์เดย์สินค้า ebay กลับมาอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย และหลักสูตรของเราไม่มีใครเหมือนคือเรามีลิงก์ขายดีนะฮะ ลิงก์นี้จะทำให้เพื่อนๆเปิดไอเดียเห็นสินค้าที่ขายได้จริงบน ebay Amazon นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของไทยของเทศเลย อืม อ่ะ เข้าเรื่องเลย คลิปนี้นะฮะ ขายที่ราคาผมว่าใช้ได้เลยนะ เก้าจุดเก้าแปด ดอลลาร์ส่งฟรีนะครับ ก็เขาลงไป ห้า ชิ้นนะฮะ ออกหมดเหลือ เอ้ย ลงไป หก ออกไปแล้ว ห้า นะฮะ หนึ่ง view per hour แปลว่าวันหนึ่งมีคนเข้ามาประมาณ ยี่สิบสี่ คนเข้ามาดูเลยนะ ขาย สามร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ประเด็นดูอะไรครับ นี่มีนาออกไปแล้ว ห้า ชิ้น นี่เพิ่งลงเลยนะเนี่ย ชิ้นแรกออก สิบสี่ มีนา สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เพิ่งลงเลยนะครับ ออกไปแล้ว ห้า ชิ้นในเดือนนี้ แปลว่าเป็นสินค้าที่ใช้ได้เลยอ๋อเป็นหัว หัวอะไร หัวจุดจุดจุดเดาเองนะครับ ว่าเขาเป็นแพ็กเกจเป็นสินค้าอะไร ตามภาพเลยครับ เห็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ สินค้าตัวนี้ แต่ขายดีมากเลยนะ ออกห้าชิ้นเลยนะ โอ้ ใช้ได้เลย ขอเฉลยมาได้เลยครับ U ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด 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 H H บางคนบอกอะไรคุณโอ๊ตห้าชิ้นมันจะรวยตรงไหน ถูกต้องครับ ห้าชิ้นเนี่ยในสินค้าตัวเดียวไม่รวย แต่ถ้าคุณมีสินค้าประเภทอย่างเงี้ย สองร้อย สามร้อย รายการขึ้นในร้านของคุณ ในหนึ่งเดือนถามว่าคุณจะมียอดขายเป็นหมื่นเป็นแสนได้ไหมครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ขยันลงวันละชิ้นตั้งเป้าหาของขายดี ลงในร้านนะฮะ วันละชิ้นตั้งเป้าไป ลงวันละชิ้น อยู่ไปนานๆ ปีหนึ่งยอดขายคุณเป็นแสนได้ ไม่ใช่เรื่องยาก ตั้งใจทำนะฮะ หนึ่ง ไอเดียนะ หาของที่เคยขายได้ สอง ต้องรู้ว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้ keyword อะไร สาม ตั้งเป้าลงไปเรื่อยๆ วิเคราะห์ keyword ให้เป็น ยอดขายเดือนละเดือนละแสน ไม่ใช่เรื่องยาก ตั้งใจทำครับ อ่ะสำหรับชิ้นนี้นะฮะ เพื่อนๆขอเฉลยมาได้ที่โค้ด U ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด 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 H H แจ้งมา เดี๋ยวผมจะเฉลยให้คุณฟังครับ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ผมจะบอกว่า ebay คุณเริ่มต้นเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นแบบก้าวกระโดด รู้เลยอะไรขายดีได้ไอเดียสินค้า รู้เทคนิคการวาง keyword ผมมั่นใจว่าหลักสูตรของเราบวกเครื่องมือช่วยจะทำให้คุณยอดขายก้าวกระโดดมากกว่าคุณทำเอง อย่างน้อยต้อง สาม สี่ ห้า เท่า การขายออนไลน์ผ่าน ebay ไม่ใช่เรื่องยากครับ เอ่อราคาคอร์สแบบจับมือทำนะฮะเรียนผ่าน Skype แบบจับมือทำดู YouTube แบบเครื่องมือ โปรโมชั่นเครื่องมือมีอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com เข้าไปดูได้นะครับ และสามารถติดต่อเราได้เลยจากหน้าเว็บไซต์คลิกที่เพิ่มเพื่อนเท่านั้นฮะเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ แอดนะครับ หรือ ไลน์ Official Account หรือจะพิมพ์เองใน ไลน์ ก็ได้นะครับ แอดข้างหน้านะฮะ แล้วก็ตามด้วย O A T O N L I N E at oatonline โทรมาคุยกับเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เรามี YouTube อัพคลิปทุกวันฮะ บางอันก็ปล่อยฟรีไปเลย บางอันก็ให้สมาชิกแจ้งเฉลยไอไอสมาชิกแจ้งเฉลยในทุกคลิปอยู่แล้ว แต่บอกเลยว่าเป็นไอเดีย เราพยายามสร้างสรรค์หาสินค้าไอเดียมาเสนอเพื่อนๆทุกวันเพื่อให้สมาชิกและคนติดตามช่อง YouTube ของเรามีไอเดียในการหาเงินออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ เขาบอกห้ามเกาหน้าช่วงนี้อ่ะยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่องให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็เรามีโซเชียลนะครับ Facebook Fanpage Twitter Instagram ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ